รักหลับกับออฟกัน Special
ขอขอบคุณ Lazada โอ๊ย
อืม
โอ๊ย
โอ้ย
โอ๊ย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 อะไรเนี่ย
อืม
พี่เอาพี่กันทำไมเสียงดังจังโอ๊ย
เลิฟจ้ะ
ค่ะ
เบาๆอ่ะพี่ไม่ชอบ
นี่แค่ละเมอนะเนี่ย
เออคือถ้าเรื่องจริงอ่ะเลิฟเอ้ยพี่ต้องเหมาทั้งตึกอ่ะ
เออ
เอามาคนเดียวเหรอวันเนี้ย
ใช่แบบว่าจะมาเตรียมตัวจัดเซอร์ไพรส์ย้อนหลังให้พี่กันสมายไง
แต่ว่าคือจะลงมาบอกพี่ก่อน
อ๋อ
ไม่ก็พี่ปลุกเลิฟอะ
พี่ปลุก
ไม่เข้าใจ
พี่เสียง
เหรอ
ว่า
ใช่พี่เสียงดังอะ
ทำไมพวกเราไม่ปิดไฟนอนที่ละเมอเพราะมันสว่าง
เออว่ะก็เลยตื่นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
โอเคโอเคไปไปหาของจัดให้กันสมัยอ่ะมันเพิ่งเกิดไปเหรอ
วันที่สามมีนา
สามมีนาเหมือนชื่อร้านอะนะ
เอาเหรอ
ใช
อ๋อที่ร้านร้านตอนนี้ยังเปิดอยู่ปะ
อื่ ม
เปิดอยู
เอายั่งมีคนกินอยู่เหรอ
มีอร่อย
อ๋อ
อ๋อ
อร่อย
พี่พี่
อร่อยเริ่มเคยไปกินปะ
อร่อย เคยกิน
พี่ก็เคยกินโอ้โหวันนั้นพี่กินโอ้โหกุ้งเหนียวมาก
ใช่
อ่ะอ่ะไปเตรียมของไปเตรียมของก่อนก่อน
อ่ะไปหาของกันวันนี้
สามมีนาปิดสี่มีนาไป ไปเลยไปเลย
นี่เลิฟมีเตรียมเค้กมาด้วย
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
วินางเลิศนะ เออเลิฟพี่อยากรู้ว่า first impression ที่แบบรู้จักกันสมายอะรู้สึกดีรู้สึกแย่รู้สึกเกลียดรู้สึกอะไรหรือเปล่า
โอ้ยตอนแรกหนูไม่กล้าคุยกลัว
เป็นใครใครก็กลัว พอคุยแล้วรู้สึกว่าเออเป็นพี่ที่ดีได้หรือว่าเป็นเพื่อนกับเราได้หรืออะไรเงี้ย
ที่แบบได้คุยจริงๆก็คือขั้นกู
อ๋อเล่นด้วยกันนี่หว่า
สัตว์ใช่พี่กันน่ารัก
อุ๊อุ๊อุ๊
สะดุดกล่อง
ใกล้เสร็จยังจะได้โทรหามัน
ใกล้แล้วติด
ตอนแรกอ่ะจะ happy birthday มันรูปนี้แต่ถามมันก่อนแล้วว่าถ้ากูใช้รูปเนี้ยมึงจะโกรธกูเปล่า happy birthday เพื่อนปีหน้าปีหน้าปีนี้ใช้รูปนี้ไปแล้วปีนี้ปีนี้ใช้รูปนี้
เสร็จแล้ว
อ่ะงั้นเดี๋ยวโทรหาอีกันสมายก่อน ไม่รับอ่ะ
มึงจะโทรหากูทำไมไอ้แก
ไม่รับอ่ะ
ฮะ
กูอยู่นี่
เอ้าอยู่อย่างนี้นานแล้วเหรอ
กูอยู่นานแล้ว
เอ้าไม่รู้
เอา
มึงพูด
เรื่องเลย
ก็ได้ยินที่เราคุยกันหมดเลยอะดิ
มึงพูดใหญ่เลยนะมึงกุ้งเหนียวเอ้ยสามมีนาปิดสี่มีนา
เออ
ใช่เอามันก็ต้องปิดเป็นธรรมดาอยู่แล้วมันไม่อร่อยอ่ะ
เออ
ลงมาลงมาลงดีๆนะลงดีๆ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
เดี๋ยวแขนหักนะคะ
ลงดีๆนะอะไรรุ่นนี้หายากนะบอกเลย
หันหันหลังลง
จับลงมาลงมาลงมา
เออ
เออประคองน้องหน่อยเร็วประคองน้องหน่อย
เออ เออ
พี่พี่กันพี่กันจับข้างล่าง
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้อะบอยอะบอยสีฟ้าอะเกิลอะเกิลสีชมพู
เออเออใช่เหรอ ขออย่างใดอย่างหนึ่ง
ไม่เอา
ขออะไรอย่างเดียวอย่างเดียววันเกิดวันเกิดขออย่างเดียว
มาไปออกไป ไปเลยเอามาเลย
อ่ะหลังเท่านี้
อุ้ย
เค้กพืชสวนโลก
ดังอึส
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you แถวนี้มีรถขยะวิ่งผ่าน
Happy birthday
ไม่ครับใช่
อ่า
นะคะอ่ะรับเค้กจากอ่
ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
า
ยี่สิบห้าปีครับ
ยี่สิบห้านะครับ
ให้เลิฟอวยพรก่อนดีกว่าป่ะปี
อ่า
ขอให้สามีนาร้านแบบว่าบาง
สามีอะไรนะ
สามี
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 นา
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 อ๋อสามีนา
เค้กกูอยู่ใกล้มือกูด้วยนะ
แบบว่าคนเต็มร้านทุกวัน
อ่
อ่า
ขอให้
า
มีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหม
มีอีกไหมก็คอย support ตลอด
เอ้ย
กูไม่น่ามาเลยรายการเนี้ย
เออ งั้นงั้นเดี๋ยวเราเคลียร์ของก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อป่า
ขอโทษขอโทษ
อย่างนี้ต้องโดนลงโทษ
ป่าเคลียร์เคลียร์
อยากถามอย่างหนึ่งแขนไปโดนอะไรมาก่อนตอนเนี้ย
อืม
ไปเรียนยูโดมาแขนเป็นฟอร์
แขนเป็นอะไรเนี่ย ขอเป็นใคร ขอเป็นใครมึงพูดเลยขอเป็นใคร
กูไม่เล่นนะมึงก็ขยี้ให้กูเล่น
ไปโดนอะไรมาไปโดนอะไรมา
เรียนยูโดเพื่อจะใช้ในละคร
การล้มนี่คือเกิดจากการที่เราล้มเองหรือว่าคุณครูจับเราทุ่มหรือ
คุณครูจับเราทุ่ม
แล้วเราลงผิดจาก
เราลงผิดอ่า
อ๋อแล้วเขาเขาไม่ได้สอนก่อนหรอว่าตอนลงต้องทำยังไงอะไรยังไง
เขาก็จะสอนว่าก่อนทุ่มมันคือหกโมง
อ๋
อ่
ใช่
อใช่
า
ใช่ใช่
ใช่ก็ก็ถูกแล้ว
โอเครู้เรื่อง อืม
อ่ะเพิ่งผ่านวันเกิดมา
อ่า
เลิฟไปเซอร์ไพรส์วันเกิดด้วย
ใช่
เป็นปีแรกหรือเปล่าที่ไปเซอร์ไพรส์
ใช่เป็นปีแรก
แล้ววันนั้นเราไปเองอยากไปเองหรือว่ามีคนชวนว่าให้ไปครับ
เลิฟ
แอดมินบ้านเลิฟแล้วก็แบบเตรียมกับแม่พี่กันสมายหรือ
อ่า อ๋อเตรียมกับแม่ด้ว่ย
ใช
แล้วเลิฟได้คุยกับแม่หรือยัง
อืม
คุยแล้ววันนั้น
แม่เราด้วย
แล้วเรามีอะไรไปให้เขาหรือเปล่าวันเซอร์ไพรส์
ตุ๊กตาตาซิล่าตัวตัวมันใหญ่ๆแบบน่ารัก
อ๋อ อ๋อดูดูทุกคนทุกคนทุกคน
วันนั้นเนี่ยกันไม่ได้ไปอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเลิฟเข้ามาเซอร์ไพรส์กันสมายยังไงไหนลองเล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังหน่อย
ไม่ก็คือมันเป็นช่วงที่แฟนคลับพี่ๆแฟนคลับอะไรเงี้ยเขาก็มานั่งกินข้าวอยู่ที่ร้าน
อืม อืม
อะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้อะไรเราก็นั่งเล่นโทรศัพท์ของเราไปอยู่ดีเขาก็เปิดประตูมาจากหลังร้าน
ก็
แล้วตอนนั้นเรารู้สึกยังไงตอนเขาโผล่มา
เออ
ก็ดีใจ
อ่าเขินมะ
เออ ดีใจ เออดีใจมาก
ดีใจมาก
ตื่นเต้นเอ
ตื่นเต้นด้วยตื่นเต้นเพราะว่าไม่คิดว่าจะมา
อ เพราะว่า เออไม่คิดว่าจะมา
อ่า
ปะปีเนี่ยกันสมายเขามาถึงห้องเราแต่ว่าผ่าน
อืม
อืม
วันเกิดเขามาแล้วเรายังไม่มีของขวัญอะไรให้เขาเลยอ่ะ
โถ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 นี่นี่นี่ของขวัญจากฉันแล้วกันเนี่ย เดี๋ยวเราจะกดซื้อในแอป Lazada ให้เลยจ้ะ
เหรอ
อืมเดือนเกิดของกันสมายเนี่ยตรงกับเดือนเกิดของ
อืม
Lazada ด้วยนะ Lazada เนี่ยเขาเลยมีแคมเปญนะครับ Lazada Surprise Birthday Sale ฉลองครบรอบ เก้า ปีในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้
เดี๋ยวเรามากดช็อปให้กันสมายกันเลยดีกว่านะจ๊ะ
เฮ้ยแต่ถ้าพี่รู้ใจผมจริงช็อปใน Lazada
อืม
สามสิบวิงบเก้าร้อยเก้าสิบเก้าทำได้ป่ะ
กันสมาย
รู้ใจเปล่า
แค่พี่พูดตอนเนี้ยพี่รู้แล้วนะว่าพี่ต้องซื้ออะไรบ้าง
จริงเหรอพร้อมไหม
อ๋อ
ฮอป
นับถอยหลังสามสิบวินะ
ฮอป
สามสองหนึ่ง
ไปไปช้อนทองเหลืองช้อนทองเหลืองเอาเอาช้อนทองเหลืองเอาเป็นเซตนี่เก้าสิบแปดบาทเอาสักห้าเซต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 เนี่ยรวมเป็นทั้งหมดอ่าหนึ่งร้อย
ไป
สี่ร้อยเก้าสิบเออนี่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 ต้นรักต้นรักให้งานแต่งเออต้นรักเอาไว้ในห้องแปดสิบเก้าเอาสักห้าต้น
ปลุกให้ฉ่ำใจไปเลย
เออมึงได้รักกันแน่เอ้ยแปดสิบเก้าคูณห้า
เอ อ
สี่ร้อยสี่สิบห้าบาทรวมเป็นเก้าร้อยสามสิบห้าเหลืออีกเท่าไหร่ครับหกสิบสี่บาทเราเนี่ยรู้สึกว่าเขาเพิ่งทำห้องใหม่
อ่าฮะ
เราก็เลยซื้อเป็นพรมให้เขาดีกว่าราคาห้าสิบเก้าบาท
เหรอ
ไม่ใช่แบบเป็นห้าสิบเก้าบาทแล้วเล็กๆนะเป็นห้าสิบเก้าบาทแล้วก็ขนาดเนี่ยสี่สิบคูณหกสิบเซนติเมตรรวมๆกันแล้วเนี่ยขาดไปห้าบาทเป็นเก้าร้อยเก้าสิบสี่บาทเหลือห้าบาทขวัญถุง
อ๋อ อ่าฮะ
อืม
อ๋อห้าบาทขวัญถุง
อ่า คนนี้ซื้ออะไรคนนี้ซื้ออะไร
อ่ะซื้ออะไร
โกโปรโอ้
โกโป
แต่ว่าเป็นกรอบของโกโปรเป็นแบบกันน้ำเพราะว่าเราอ่ะจะได้เป็นแบบว่าถ่ายใต้น้ำได้ไงเออ
กรอบโกโป เออ ลงน้ำคือแบบว่าโก
นี่จะบอกว่านี่นี่นี่ดูได้เลยว่าเขาเซลล์นะเนี่ยจากแปดร้อยแปดสิบเอ็ดบาทเหลือสามสามเก้า
โอ้ยเหรอ
โอ้ยถูกมาก
โอ้เจ๋งจริงเนาะเออ
อืม
เจ๋งจริง
เออติดอย่างติดอยู่อย่างเดียวเลย
ทำไม
กูไม่มีโกโปร
เอา
เอาเหรอแล้วก็จะซื้อหม้อทองด้วยเอาเอาไปคู่กับช้อนทอง
ซื้อไปทำอะไรบ้าง
อ่า
ไงอ่า
คราวนี้รักษาดีๆนะ
ร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดสิบโต๊ะทำงานหน่อยเวลาเราจะต้องทำงานเออ
อุ้ยโต๊ะทำงานในเก้าร้อยเก้าสิบเก้ามันได้เหรอ
นี่โต๊ะทำงานหกเก้าเก้าเหลือสองศูนย์ห้า
เฮ้ย
เฮ้ยอ่ะเราต้องพึ่งโชคชะตาเชื่อเชื่อแบบว่าพี่ไข่ไอ้ไข่ไอ้ไข่รุ่นเรียกทรัพย์เอ
อ๋อพึ่งโชคชะตา อย่าบอกนะ ไอ้ไข่
เออ
อ
เออ
หนึ่งสามเก้าครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบหกบาทพี่จะซื้ออะไรให้ผมผม
ร้อยสี่หกเมื่อกี้มีโต๊ะทำงานให้แล้วเผื่ออยู่บ้านว่างๆเรามีลูกกิ้งบริหารหน้าท้อง
ว้าย
เวลากันสมัยเขาถอดเสื้อมาเขาจะโอ้โหเออให้กันสมัยเล่น
โอ้โห ซิกแพค
ใช่ <laughs> แบบในราคาแปดสิบเจ็ดบาทเท่านั้นแต่ว่ามันเงินเหลือใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวให้แถมเงินไปด้วย
เหรอ
และอย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้เนี่ย Lazada Surprise Birthday Sale ครบรอบ เก้า ปี Lazada ด้วยนะจ๊ะ มีสินค้ามาลดจัดหนักหลายต่อเลยนะครับ ส่งฟรีทั่วไทย แถมยังแจก Lazada โบนัสกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทด้วยนะจ๊ะ
หนึ่งร้อยล้านบาท
ร้อยล้านบาท
และจะบอกว่าต้องช็อปกันตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เลยนะครับ เพราะเที่ยงคืนถึงตีสองเนี่ยเขาจะมีนะครับ เคซี่แบรนด์ Mega Offer นะครับ ซึ่ง Lazada เนี่ยจะเอาสินค้าแบรนด์ดังเนี่ยมาลดราคาดีที่สุด สอง ชั่วโมงเท่านั้นห้ามพลาดเลยนะครับ
ซึ่งครบรอบ เก้า ปีของ Lazada ทั้งทีนะครับผมตลอดทั้งวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้เนี่ยเขายังมีส่วนลด หกต่อด้วยนะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถใช้ส่วนลดพร้อมกันได้หมดเลยนะจ๊ะ
ต่อเหอะ ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
อันนี้แบบเลิฟสนใจด้วยมีส่วนลดอะไรบ้างคะ
โหเลิฟฟังพี่ดีๆนะ ต่อที่หนึ่งเนี่ย
อือฮึ
คูปองส่วนลด สามร้อยสามสิบสาม บาทจาก Lazada
เฮ้ย
ต่อที่สอง คูปองส่วนลดเพิ่มจากร้านค้าและแบรนด์ดัง
เฮ้ย
ต่อที่สาม โค้ดส่วนลดสูงสุด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจากแบงค์และพาร์ทเนอร์
เฮ้ย
ต่อที่สี่นะครับคูปองนะครับส่งฟรีทั่วไทยนะครับต่อที่ห้าเนี่ยรับเลยเงินคืน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อช็อปนะครับสินค้า LazMall นะครับและสุดท้ายนะครับต่อที่หก Lazada โบนัสแจกโบนัสนะครับลดหลายต่อกว่าร้อยล้านบาทครับ
ร้อยล้านบาทแล้วโอ้โห
หนึ่งร้อยล้านบาท
ใช้ลดเพิ่มนะครับจากทุกส่วนลดที่มีนะครับแถมยังสามารถใช้ลดทีเดียวได้หลายร้านและหลายสินค้าที่ร่วมรายการในรถเข็นอีกด้วยนะบอกเลยว่างานนี้นะครับยิ่งลดยิ่งคุ้ม
จะบอกให้นะครับทุกคนวิธีเก็บ Lazada Bonus ก็ง่ายมากๆนะครับผมแค่เข้าแอป
เก็บยังอะ
Lazada ก่อนเข้าแอป
ก็แอป
Lazada เสร็จปุ๊บเนี่ยมองหาไอคอน Lazada Bonus หรือพิมพ์ก็ได้พิมพ์ว่า Lazada Bonus ในช่องค้นหานะครับแล้วก็กดรับโบนัสกันไปเลยแค่
โบนัสเออ
อืม
อุ้ยง่ายขนาดนี้
นี้เองง่ายมากถ้าอยากจะรู้ว่าตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยมีโบนัสเท่าไหร่นะก็กดเข้าไปหน้าบัญชีเลยเคล็ดลับเลยเคล็ดลับก็คือยิ่งเข้าไปกดเก็บสะสมเยอะเนี่ยยิ่งได้ส่วนลดเยอะเก็บทุกวันวันหนึ่งเนี่ยเก็บได้หลายรอบด้วยนะจ๊ะรีบเข้าไปในแอปกันเลยยิ่งกดเก็บเยอะยิ่งได้เยอะ
อืม เฮ้ยนี่เก็บทั้งวันเลย
และถ้าอยากรู้นะครับว่า Lazada Bonus เนี่ยใช้กับสินค้าชิ้นไหนได้บ้างสังเกตง่ายๆเลยนะครับจากแถบคาดสีม่วงนะครับและจะมีโลโก้ Lazada Bonus นะครับแล้วก็ Lazada Bonus เนี่ยสามารถใช้ลดราคาสินค้าที่ร่วมรายการทุกตัวในคำสั่งซื้อเดียวกันได้หมดนะ
นี่แล้วตอนจ่ายเงินนะจ๊ะจะเอา Lazada Bonus มาใช้ได้ยังไงรู้ไหม
อือฮะไม่รู้
อ่ะจะบอกให้ฟังการพูดไป
เขานะครับจะลดให้อัตโนมัติเลยนะครับป่าปีเราไม่ต้องทำอะไรเลย
โอ
เฮ้ย้
ยง่ายขนาดนี้กดรับกดรับเองกดใช้กดใช้ให้ด้วยอ่ะเดี๋ยวขอช็อปตอนนี้เลยดีกว่าได้ไหมรอไม่ไหวแล้วมันคุ้มอ่ะคุ้มเหลือเกินคือมันลดเยอะอ่ะชอบ
กดซื้อแล้วอาจจะว่า เออ เออเออกดเลย
ปะปีปะปีแป๊บแป๊บแป๊บไม่ได้ป่าปีต้องรอช็อปในวันที่
อ่ะ ยังไง
ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตอนนี้เนี่ยป่าปีเนี่ยไปเก็บส่วนลดไว้ก่อนได้เลยจ้า
มันเลิศนะ
Amazing
เอ้ยกันสมายเนี่ยรู้จักน้องเลิฟได้ยังไงตั้งแต่แรก
Amazing ผมอยากแบบไม่อยากอยู่ตรงนี้แบบอยากแอบฟังอะไรเงี้ยแบบเหมือนคนแบบไม่รู้แล้วเพิ่งมารู้วันนี้อะไรเงี้ยผมแบบขอไปแคนดิดข้างบนได้ปะ
อืม
เล่าไปเลยเล่าไปเลย
อืม เรารู้จักก่อนที่เราจะได้มาเล่นซีรีส์ด้วยกันหรือเปล่า
น้องเป็นก็เข้าค่ายมาเพราะเห็นก็จำได้
อ่าเข้าค่ายมา แล้วเขาบอกว่าตอนแรกเลิฟไม่กล้าคุยกับกันสมายแล้วทำไมถึงได้คุยเหมือนที่เราไปตอนแรกใช่ปะอ๋อ
ก็คือตอนนั้นที่ถ่ายขั้นกูซีนสุดท้ายเลย
อืม อืม
ก็คือเหมือนกับว่าเราไปรอหน้าเซตอะไรเงี้ยแล้วก็แบบรอด้วยกันก็เลย
อืม รอกันสองคน
ใช่แล้วก็ไม่แต่ว่าก็ก็มีเอ็กซ์ตร้าคนอื่นๆอีก
อืมแต่มันอันนี้คือซีนสุดท้ายซึ่งอันนั้นเป็นกำลังจะปิดกล้องแล้วป่ะหรือว่ายังไง
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ก็คือตั้งแต่แรกตั้งแต่ทำงานด้วยกันมาไม่ไม่คุยกันเลย
ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยคุยกันไม่ค่อย
ไม่ไม่ได้คุยใช่
เพิ่งมาคุยกัน
คุย
เพิ่งมาคุยจะ
ตอนแบบซีนสุดท้ายเนี่ยนะ
ซีนสุดท้ายเนี่ยนะ
เออก็ไม่ค่อยก็ทักทายกันปกติ
ก็ก็แบบอดีใช่
จุดเริ่มต้นก็คือใกล้จะปิดกองแล้วปิดกล้องเรื่องนี้เพิ่งได้คุยกันแล้วหลังจากนั้นล่ะ
อ่า
หลังจากนั้นก็คือเหมือนกับพอปิดกล้องก็ก็ไม่ได้เจอแล้วก็มาเจออีกทีคือตอนอ่านบทของ
อืม
อ๋อซีซั่น
พอ
ซีซั่น
สองใช
ใช่ซีซั่นสอง่ใช่ใช่
สอง ป่าปีมีรู้อะไรอีกมาบอกมั่ง
เอาจริงๆ ตอนแรกคิดว่าเป็นคนดูอะรู้สึกว่ามันจะฟินกว่า
อืม
อยู่ข้างๆมันอะฟินกว่า
อืม
มันต้องพูดของแบบเนี้ย เอาจริงผมอะ เป็นหัวเรือหลักของคุณเลยนะ
คร
คุณดูดีๆนะทวิตเตอร์แล้วตอนที่ซิงมาแนะนำตอนแรกอะเรารู้สึกยังไง
ับ
พี่อยากรู้
น้องเห็นน้องเข้ามาใหม่เป็นผู้หญิงเออน่ารักดีใช่
อ่าฮะ คิดไปถึงไหน จะเป็นน้องที่เราจะสนิทด้วย เป็นน้องที่เราจะได้ร่วมงานด้วย
คือไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็หมายถึงว่าแบบปกติไม่ค่อยเข้าหาผู้หญิงแล้ว
อ่าฮะ อ่าฮะ
หมายถึงว่าเขาจะกลัวเราส่วน
อืม
อืมอืม
มากแล้วเราก็เลยจะอยู่นิ่งๆของเราได้ดีกว่า
อ
อืม
เพราะว่าเจอแรกๆก็จะไม่ค่อยคุยกับเลิฟเพราะว่าจะแบบจะเดินผ่านไปเลยอะไรเงี้ยเออกลัวน้องกลัว
ืม อืม อ่าฮะ อ๋อ
อื มเอางี้ดีกว่าถามตรงๆเลยสเปคป่ะแบบเนี้ย
เออ อ่าคิดว่าเปิดเฉย
เดี๋ยวเราไม่ถามฟังเดียวเดี๋ยวเราถามเลิฟด้วยเออเราเออ
อ่าอ่า
ก็ใช่ก็ใช่
อ่า เออแล้วน้องเลิฟอ่ะถ้าสมมติอ่ะน่ารักไหมแบบคุยก็ใช่ไหมเป็นแบบ
ก็น่ารักดีแบบเป็นคนให้เกียรติผู้หญิงอะไรอย่างงี้
โอ้ยเฮ้ยโอ
อุ้ย้
ย
อ่ะทำไม
น้อง
เอองงอ่ะ
น้องเราไปเที่ยวกับพี่
ทำไมอ่ะให้เกียรติเลิฟไงใช่แบบ
อ่า
เออ
ดูแลดีดูแลน้องด
อ่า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 
เอี
ใช
ยังไง่บ้างยังไงบ้างให้เกียรติยังไงบ้าง
อ
ไม่ก็แบบว่าเวลาอยู่ในกองอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเลิฟอะจะเป็นคนที่โดนแกล้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าเขาจะมาปกป้องเราอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ไม่แกล้งด้วย
อ๋อ
เออไม่
<laughs> ไม่มีเหอะ
ใช่ เออไม่มีไม่มีเราเล่นเราเล่น
เออเอ้ย แล้วอันนี้พอซีซั่นแรกผ่านไปซีซั่นสองก็คือก็คุยกันเวอร์เลยป่ะเพราะเราก็รู้จักกันแบบมากขึ้นป่ะ
ยังตอนนั้นบทเลยเป็นผู้หญิงคนเดียวในนั้นเนี่ย
อ่า
อ่าฮะ
แล้วก็นั่งเป็นคู่คู่
อืม
อืม
แล้วแบบพี่กันก็มาตอนหลังอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่กันมาสายหรือเปล่าไม่
อืม
ไปทำงานอะไร
แน่ใจเหมือนกัน
อืม
มันก็ไม่รู้
อ่ะ
อ่าฮะ
เหมือนกับว่าก็ชวนพี่กันคุยก่อนเพราะแบบก็รู้สึกว่าเออต้องเล่นด้วยกันก็เลยชวนคุย
อืม อืม อืม
แล้วเราเริ่มคุยไลน์กันตั้งแต่ตอนไหนอะ
มันมีไลน์กรุ๊ปอยู่ในขั้นกู
มี อะไรกู
อ๋อมีไลน์กรุ๊ปอยู่แล
เออ เพราะว่าเวลา
ใช
้ว
ใน
่
แล้วก็พอหลังจากไลน์กรุ๊ปเนี่ยแล้วเราไปคุยเดี่ยวกันตอนไหน
ไม่ไม่ใช่คือคุยเรื่องงานส่วนมากเป็นเรื่องงานมากกว่าไม่ต้อง
แล้วเขาบอกว่ามันมีแฮชแท็กอะไรนะรักยิ้มแฮชแท็กรักยิ้มนี่มันเกิดขึ้นแน่ครับรักยิ้ม
แฮชแท็กรักยิ้มเกิดขึ้นมาตอนไหนเมื่อไหร่ยังไงและรู้สึกยังไง
ก็คุณเป็นคนตั้งไม่ใช่เหรอคุณออฟ
ผมเหรอ
ใช่
ผมเป็นคนคิดอีกแล้วเหรอเนี่ย
อันนี้คุณเป็นคนคิดใช่
อ่าไม่แต่จริงๆไม่มีมูลอ่ะมันไม่เกิดขึ้นมาหรอกเรื่องอะไรแบบเนี้ย
ไม่เคยรู้เลย
ไม่แล้วทำไมมันถึงเกิดแฮชแท็กรักยิ้มเพราะว่าอะไรอะ
เพราะว่าเห็นผมเห็นเขาแซวเขาแซวแซวกันเขาชอบเล่นกันอะไรแบบเนี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเออคือไอเนี้ยมันเป็นคนไม่ค่อยเล่น
ปะปีตั้งแล้ว
Twitter แล้ววันนั้นเป็นวันวันสุดท้ายวันขั้นกวนสุดท้าย
อ่า
ใช่ไหมล่ะแล้วผมก็แบบไม่ไหวแล้วว่ะมันต้องเล่นอะไรหน่อยอ่า
ใช่
อืม
แล้วก็แบบเอ้ยเห็นเขาคู่กันผมก็เลยก็ก็เลยตั้งเออแฮชแท็กนี้ละกันรักยิ้มดูมันเข้ากันดี
รักยิ้ม โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปรู้จักกันสมายกับน้องเลิฟให้มากขึ้นนะครับกับเกมที่ชื่อว่าลองทายดู
เกมลองทายดูกติกาออฟกันจะต้องทายว่าเรื่องที่เล่านี้เป็นของใครระหว่างกันสมายหรือเลิฟใครที่ตอบผิดโดนเพื่อนลุมตีด้วยค้อนยักษ์
งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกที่น้องเลิฟดีกว่าครับ
อ่ะมาเล่าให้ฟังหน่อยเลิฟ
ค่ะ ใครเคยไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วเจอเพื่อนร่วมห้องนอนกลหนักมากจนต้องแกล้งตบเตียงเพื่อให้เพื่อนตื่น
กันสมาย
อืมกันว่าไม่น่าจะใช่เลิฟพอเลิฟไม่น่าจะตบเตียงให้ตื่น
กันสมายเรื่องนี้เป็นของกันสมาย
ไม่คิดหน่อยเหรอ
ไม่คิดผู้ชายส่วนมากจะโกรนส่วนมากผู้หญิงอาจจะไม่ค่อยโกรนเท่าไหร่
อืม
หรือว่าถ้าผู้หญิงจะโกรน
ไม่แน่อาจจะเป็นเลิฟอาจจะ อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ตบเตียงมีสิทธิ์เป็นผู้หญิงอีกคน
ตบอย่างเงี้ย ตื่นอย่ากลอย่างเงี้ยหรอ
กันอ่ะเลิฟ
กันสมายครับ
อ่ะ เลิฟครับและเรื่องนี้เป็นของ
เทปเต้า ไงล่ะ เราไม่ชูหรอกมือมันอ่อน
เรื่องของเรื่องของมึงเหรอ
ใช่
โอ้โหตบเตียง
ตบเตียงอย่างเงี้ยหรอหรือ
ตบเตียงให้
ใช่ไง
ว่าตบงี้
ตื่น
เราเกรงใจเขาไง
อ๋อ
เออไม่อยากให้เขาตื่นอยากให้เขาเลิกกลเฉยๆครับคนกลอยู่ถ้าเรามี
อ๋อ
นะสมมติ มันอย่างงี้
อ่
อ๋อเหรอ
เออคืนคอน
า
ใครติดโทรศัพท์มากถึงขั้นไม่เอาไปเล่นตอนถ่ายหนักจะถ่ายไม่ออกอ่า
เลิฟ
เลิฟไม่น่าจะเล่าเรื่องถ่ายหนักจนถ่ายไม่ออกอะกันสมายละกัน
แค่พระเจ้าสายฟ้า
ใคร ยัง
คำตอบคือแล้ว
เลิ ฟเอาจริงเหรอเลิฟเหรอ
เลิฟติดโทรศัพท์ไม่ออกเลยเหรอลูก
ไม่คือ ใช่คือเราแบบแบบว่าไม่ชอบแบบนั่งแบบนั่งเฉยๆอะต้องแบบมีแบบโทรศัพท์หรือมีเกมเล่นโอเคตอนเด็กๆใครชอบนั่งหลับระหว่างฉี่เป็นประจำจนพ่อแม่ต้องมาเคาะประตูเรียกให้ตื่นเพราะเกือบไปโรงเรียนสาย
ข้อต่อไป
กันสมายไม่รู้เขาอาจจะวางสลับสลับกันไปเรื่อยๆหรือว่ายังไง
ใช่เพราะผมรู้สึกว่าเลิฟไม่น่านั่งฉี่จนแบบเออไป
ไปโรงเรียนสาย
เฮ้ยแต่ผมเป็นผู้ชาย
โรงเรียนสาย
กันสมายครับ
ผมว่ากันสมายผมว่าเลิฟไม่น่าหลับ
คำตอบก็คือ ถูกต้อ
เย้แล้วเราต้องตีหัวมันปะ
ง โอ้โห
อ่ะโอเคข้อนี้เป็นของกันสมายผมตอบถูก
เมื่อก่อนเนี่ยผมต้องไปโรงเรียนเช้ามาก
อือฮึ
อืม
ตื่นแบบตีห้าออกจากบ้านตีห้าครึ่งมันเมื่อย
ชอบไปถึงโรงเรียนเร็วๆเหรอ
เออคือคุณพ่ออยากให้ไปโรงเรียนเร็วเออ
อ่าฮะ
อืม
ก็คือต้องตื่นทุกวัน
อืม
อืม
พอตื่นทุกวันเนี่ยเวลาเราตื่นมันงัวเงียเนาะตื่นแล้วมันยืนฉี่เมื่อย
อืม
อืม
เราก็เลยนั่ง
อ่า
นั่งค่อมชักโครก
อ่า
แล้วชักโครกมันคือสภาพอย่างนี้ใช่ไหมแล้ว
อ่า
แล้วก็นอนเนี่ยเหรอ
ที่กด แล้วก็นอนฟุบนี้
แล้วก็นอนฟุบอย่างนี้
ใช่ใช่
อ่ายังไม่หมดเท่านี้เดี๋ยวเรายังมีอีกหนึ่งเกมแต่ว่าจะเป็นเกมอะไรไปดูครับ
เกมเป็นห่วงนะ กติกาแต่ละคู่จะต้องสลับกันโยนห่วงยางให้ลงคู่ของตัวเอง โดยใช้มือเดียวให้ได้ ห้า ห่วง ใครทำเวลาได้น้อยที่สุดเป็นฝ่ายชนะไป ส่วนคนแพ้ <laughs> ต้องโดนลงโทษ
แล้วถ้าพร้อมแล้ว วันนี้ไปไหนนะวันนี้ไปไหนนะ เดี๋ยวเลิกก็ก็เดี๋ยวไปอ่าโอเคไป
อ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
<laughs> กูพูดอะไรวะเฮ้ย ได้เลยเหรอ
เอ้ยมีได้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 เก่งมากแบบนี้ อยู่ล่ะ
เอาแล้วคราวนี้คนแพ้น่าจะชอบใจคนแพ้น่าจะชอบใจ
บอกเทคนิคอะไรเขาหน่อยสิ
เทคนิคไม่มี
เราทำงานด้วยกันมาเจ็ดปีอะครับ นี่คือการสามัคคีกันเราดูกันดีกว่าว่าเขาสองคนจะสามัคคีกันขนาดไหนจะไปด้วยกันได้ไกลขนาดไหน
อืม อืม
ตอนนี้นะครับเป็นคิวของกันสมายแล้วก็เลิฟเมื่อกี้เนี่ยออฟกับกันทำไปได้เร็วมากโดยไม่พลาดเลยสักครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราดูกันครับว่าเขาสองคนจะสามัคคีกันขนาดไหน
อืม อืม
และเขาจะโดนบทลงโทษหรือเปล่า
อืม
เริ่มครับ
อาซึมะเออเออเก่งมากเลยอาซึมะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
คือมือเดียวเหรอ
สะ มือเดียวมือ
ว้าย
เอ้ยเอาใหม่เริ่มใหม่โยนใหม่โยนใหม่เริ่มจับใหม่ อีกนิดเดียวอีกนิด
มันก็ตั้งใจให้ทำไม่ได้มันก็ตั้งใจให้ทำไม่ได้
เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเริ่มส่งกลับเลยอะ เอ้ยเอ้ย
อ่ะได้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 
เอ้ย
เฮ้ยไอ้
คัน เอ้ยเอ้ย
ทำไม
เริ่มต้อง เริ่มต้องโยนใหม่เริ่มอย่าโยน
เราเราเราต้องใช้แรงนิดนึง
ขอสองมือได้ไหม
อ่าสองมืออ่ะอ่ะ เดี๋ยวเขาหัก
เนี่ยตอนนี้คือคือเล่นด้วยความเขินแล้วตอนนี้เล่นด้วยความเขิน
เฮ้ย
เอ้ยอีกอันเดียวอันสุดท้ายอันสุดท้ายจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนแล้วก็โยนจุ๊บก่อนเออมาแล้วมาแน่ เฮ้ยเลียเลียคราวนี้เลีย ได้แล้วได้แล้ว
กันสมายเมื่อกี้มันพลาดตรงไหนไหนเล่าดิ
พลาดตั้งแต่กูเดินเข้ามาในรายการนี้แล้ว บอกเลยกูรู้สึกว่าเป็นรายการที่กู
ชอบที่สุด
สมเพชตัวเองที่สุด
คู่แรกทำไปกี่วินาที คู่ที่สองทำไปกี่วินาที
โอ้โห
โอ้โห
บอกหน่อยครับว่าใครชนะผมขอลุ้นแป๊บนึง
เฮ้ยกูจะแน่มันต้องเป็นกู
เล่นเกมเสร็จหมดแล้ว
อืม
อ่าฮะ
ตอนนี้เนี่ยทุกๆอย่างเสร็จหมดละ
อ่าฮะ
ถามความรู้สึกที่มารายการนี้หน่อยว่ารู้สึกอะไรบ้างเอ่อการพัฒนาของเราสองคนจะไปได้ไกลขนาดไหนอ่ะพูดเลย
เออคือรายการต้องบอกเลยว่าเป็นรายการที่ดี
อืม
ครับ
อ่า
ครับผมแล้วก็เกมในรายการก็โอเคดีสนุกมารายการนี้สนุกไม่ดีที่ว่า
ไม่ดีที่
เนี่ยนะ
อ่ะเลิฟเลิฟรู้สึกยังไงบ้าง
ก็สนุกดีค่ะใช่
ดีมาช้าไปหน่อย
ดีออกมาช้ามากออก
อ่ะไม่หมายถึงว่า
ก็สนุก
มาช้าเหลือ
สนุกด
ดี
เกินี
ใช่แล้วก็ปกติไม่ค่อยได้มาออกรายการอะไรอย่างเงี้ยไง
อืม อ่าโอเคแต่น้องเขาก็สนุกนะวันนี้น้องเขา
อื ม
joy นะเออมีคน joy กว่าน้องอีกอ่ะการต่อเลย
นอกจากวันนี้นะครับจะสนุกแล้วยังมีความสนุกมากกว่านี้อีกครับ
จะบอกอะไรให้ทุกคนปาร์ตี้วันเกิดกันสมายเนี่ยว่าสนุกแล้วใช่ไหมครับแต่มันจะมีปาร์ตี้วันเกิดอีกงานหนึ่งที่สนุกกว่านี้อีก
อือฮึ อ่า
งานอะไรเหรอป่าปีเราจะได้ไปปะ
งาน Lazada Super Party ฉลองวันเกิดครบรอบ เก้า ปี Lazada ในวันที่
เฮ้ย
ยี่สิบหก มีนาคมนี้นะครับ เวลา สอง ทุ่มถึง
อ่าฮะ
ห้า ทุ่มทาง
อ่าฮะ
Last Live นะครับผมที่แอป Lazada และเราสองคนเนี่ย ได้ไปด้วยนะจ๊ะ แต่ว่าไม่ได้มีแค่เราสองคนนะครับผม เพราะว่า Lazada เขาขนเหล่าซุปตาร์มามอบความสุขกันเพียบเลย ทั้ง Katy Perry
เฮ้ย
เอ็น ซี ที Dream
เฮ้ย
พี่เบลล่า
เฮ้ย
ไบรท์วิน
เฮ้ย
บิลกินพีพี
เฮ้ย
แล้วยังมีศิลปินชื่อดังอีกเพียบ
เฮ้ย
เอางี้ดีกว่าแอบ spoil อีกนิดนึงนะครับ ว่างานนี้นะครับเขามีโชว์นะครับเซอร์ไพรส์สุดยิ่งใหญ่และมีของขวัญนะครับสุด exclusive นะครับที่จะมาแจกแค่เฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้น
อ่า
ทั้งของขวัญนะครับรางวัลใหญ่นะครับเก้าชิ้นที่จะมาแจกนะครับเก้ารอบตลอดไลฟ์นะครับแล้วก็ทองคำนะครับมูลค่าเก้าบาทและของขวัญสุดพิเศษนะครับจากพวกเราทั้งสองคนครับ
นั่นก็คือกระเป๋าทำมือครับผมแล้วก็รูปโพลารอยด์พร้อมลายเซ็น
เออ เฮ้ย
พลาดไม่ได้แล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวจะทำกระเป๋าให้ดูสดๆบนเวทีด้วย
รายละเอียดนะครับเพิ่มเติมง่ายๆนะครับเข้าแอป Lazada นะครับแล้วก็ search นะครับ Lazada Super Party นะครับในช่องค้นหาและไปกดแจ้งเตือนไลฟ์นะครับ Lazada Super Party และกดดูกติกานะครับร่วมสนุกลุ้นรับของสุด Exclusive จากพวกเราได้แล้ว
แล้วก็ไปกดคูปองส่วนลดนะครับ เก็บ Lazada โบนัสหรือว่าเลือกสินค้าที่ถูกใจเนี่ยใส่รถเข็นกันไว้ก่อนได้เลยนะครับ
อืม
และพอวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า มีนาคมนี้เนี่ยก็เริ่มช็อปกับฉันและกันได้เลยจ้า
เออ
เย้
เสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับการเล่นเกมเนี่ยก็ต้องมีบทลงโทษ
อ่ะฮะ
บทลงโทษของเรานะครับนั่นก็คือเราจะมีดินสอพองนะครับ
อ่ะฮะ
ให้แปะหน้าของแต่ละคนดีกว่า
ก่อนนอนอ่ะเราต้องปะแป้งกัน
อ่า ใช
อ๋อเหรอ่
ไงอ่า
หน้าใส
อ่า
ใช่ อันนี้ช่วยได้
อ๋อ
ช่วยได้เยอะเลย เดี๋ยวเราจะเริ่มทำโทษ เดี๋ยวออฟเนี่ยจะทำโทษกันสมายนะครับ ส่วนกันเนี่ยจะลงโทษเลิฟนะครับผม
ใช่เดี๋ยวแต่งตัวให้น้องก่อนแล้ว
อ่า
แต่งตัวด้วย
ติดกิฟต์
อันนี้ผมสั้นอยู่แล้วไม่ต้องใส่อะไรนะครับผม
โอ้ยโอ้ยแกแกโอ้ยแก
เบาๆนะพี่กัน
อ่าโอเคอ่าเป็นรูปหัวใจ เอออุ้ยกันทำหัวใจน่ารัก
โอ้ย
เดี๋ยวผมทำกันสมายตรงหน้าผากก่อนแล้วกัน
เอออ่าโอเค
อ่า อ่า
แกสมัยแกสมัยมันนั่งเหมือนมันโดนพ่อครูลงยันต์หรือสักอย่างเลยอะ
โอ้ยยังยัง
เออ
อ่า อืมยังยังไม่หมดยังไม่หมดมานี่ก่อนมานี่ก่อน
อ่ะ
เออ เลิฟชอบไหม
ก็โอเค
น่ารักดีน่ารักด
เออ
น่ารักีดี
พอแล้วเนาะพอแล้วเนาะเราไม่ต้องการอะไรให้เขาแบบเออไปมากกว่านี้เนาะ
เออ อืม
ให้เดือ
เอ๊ะอะไรติดผมอะไรติดหัว
ไหนวะเนี่ย
<laughs>
นี่ก็คือผลงานของผมนะครับ นี่ น่ารักนะเหมือนเป็นการทำโทษที่เขารู้สึกว่าเขารู้สึกดีแน่นอน
ไอ้ข้างบนนี่คืออะไร
เป็นสัญลักษณ์ขั้นนี้พนมมือก็ใช่แล้วนะ
อืม
เออไหนไหนลองพนมมือ เย้
อ๋อคุณป้ายเป็นสามจุดเหรอ
ใช่สามจุดสามจุดเออแล้วก็
เออ
แล้วก็แล้วก็ตรงนี้ L O V E
ให้กันสมายแล้วก็น้องเลิฟเนี่ยฝากผลงานกันหน่อยดีกว่า
ช่อง YouTube นะครับโฟมิเลียนนะครับก็ติดตามได้รายการเสียคู่แล้วก็ละครสองเรื่องฝากผลงานละครผมด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
ปีนี้ได้ดูแน่นอน
โอเค
อืม
เลิฟล่ะ
เลิฟ
ก็ฝาก YouTube ช่องเลิฟรัก แล้วก็ซีรีส์แค่เพื่อนครับเพื่อนค่ะ
อ่า
อ่าโอเคเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ Lazada ไว้ด้วยนะครับผมและเดี๋ยววันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้เราเจอกันครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับแขกรับเชิญนะครับเลิฟแล้วก็กันสมายครับขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอบั
ขอบคุณ
บ
คุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วก็ฝากรายการนะครับรักหลับกับออฟกันนะครับเผื่อเออ อี พี หน้าจะมี อี พี Special ดีๆแบบนี้มาอีกนะครับก็ฝากด้วยนะครับ
ครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันนะโอกาสหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายนะจ๊ะไปนอนแล้วนะสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ถ่ายรูปอย่าเพิ่งนอนมาถ่ายรูปก่อนอยากถ่ายไหมแบบสองคนหรือสามสี่คน
สี่คนแล้วกันกันแล้วเดี๋ยวสองคนให้เขาไปถ่ายข้างนอก
อ๋อสี่คนโอเค เออป่าปีมาอยู่นี้เออ หนึ่งสองสาม
อิ่มอกอิ่มใจว่าวันนี้มีความสุขครับทุกคน
บ๊ายบาย good night
บ๊ายบายนะฝากปิดไฟด้วยกันสบายเลิฟโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าดึงขาไหวแล้ว
แล้วไม่มีใครคิดจะช่วย
อย่า บอกฝันดีน้องหน่อยแล้วกัน
ฝันดีนะครับทุกคน
เฮ้ยทุกคนไม่ได้เอาคนตรงข้ามอ่ะ ยังอีก
บ๊ายบายฝันดีนะจ๊ะ
ขอขอบคุณ Lazada
โดดออกมารักที่ใจเสี่ยงดูสักที ทิ้งความกลัวปล่อยความเหงาไปโดดออกมารักถ้าใจเธอคิดเหมือนกัน โดดออกมารักที่ใจเสี่ยงดูสักที ทิ้งความกลัวปล่อยความเหงาไปโดดออกมารักถ้าใจเธอคิดเหมือนกัน ออกมาลองให้รู้ถ้าโสดนั้นน่าจะเสียใจ